โอเคครับก็กราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้อยู่กับผมใน map Anime Defender นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปลุยโหมดที่มีชื่อว่า Raid นะครับทุกคน ซึ่งโหมดเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับ แต่ว่าพี่น่ะมีเทคนิคจะมาสอนโซโล่เพียงแค่น้องมีตัวนี้ครับ
โคตรตึงเลยวะ
ถ้าน้องมีตัวเนี้ยคือรับรองว่าโอกาสผ่านง่ายมาก นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปที่ควรมีนั่นก็คือบูมาครับ บูมาแล้วก็ล็อกสตาร์คือต้องถามว่าทำไมถึงผมถึงบอกบูมาก่อนเพราะว่าล็อกสตาร์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะช่วงเริ่มแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะให้เงินน้อยนะครับ ซึ่งใช้บูมาดีกว่าครับ เอาครับ วันนี้พี่จะพาทุกคนมาผ่านแบบ easy เลยนะครับ ซึ่งโหมด Raid เนี่ยนะครับก็วิธีการที่เราจะเล่นนะครับ ก็คือมันจะมีเวลาเปิดเวลาปิดนะครับ แล้วก็การที่เราจะเล่นได้เนี่ยเราต้องใช้ 3,000 โกนั่นก็คือ 3,000 เหรียญ ซึ่งเหรียญเนี่ยสามารถหาได้จากการกดขายตัวละครหรือ unit ของเรานะครับ ที่เราสุ่มมาแล้วเราไม่ได้ใช้ อ๋อผมลืมบอกนะครับคนดูคือเราต้องใช้ตัว slow ด้วยนะครับ ในการผ่าน โอเคครับ เริ่มมาแล้วก็เราจะทำการเล่นข้างหลังนะคุณดูเล่นแถวข้างหลังนะครับวางบูมาไปเลย แล้วก็วางบูมาไปเลยครับไม่ต้องคิดอะไรนะครับคุณดูเราทำการฟาร์มไปเลยครับ ฟาร์มไปครับ แล้วก็ฟาร์มไปฟาร์มไปครัชเราจะเริ่มกดประมาณ wave ที่เราจะเริ่มวางตัวประมาณ wave ที่7ครับ ไม่7ก็6เนี่ยแล้วผมจำไม่ผิดนะ น่าจะ6ครับ น่าจะ6ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ wave 6เราก็จะวางไว้อย่างนี้เลยนะคุณดูประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็วางอีกตัวหนึ่งประมาณที่เดียวกันเลย นะครับ แล้วเราก็มาอัพอันนี้หนึ่งครั้ง เราต้องดูเงินดีๆนะครับทุกคน เราต้องเหล่ตาดูเงินไว้ เหล่ตาดูเงินไว้ อัพไปเลยครับ ตรงนี้ก็อัพไปเลย ยังไหวอยู่ครับ wave 8แล้วเราก็อัพ ตัวจ่าย damage ไปอีกรอบนึงครับ เรื่อยๆครับ เรื่อยๆครับคุณดูชิวๆ พอตรงนี้เนี่ยให้เรารีบกดอัพเลยนะคุณดู กดอัพเลยนะครับ กดอัพเลยนะครับ อัพเลยนะครับคุณดู คือกดอัพให้ไวอ่ะ เราต้องกดอัพให้ไวนะครับ เนี่ยครับ อัพไปเลยนะ ดูให้ดีนะครับ ดูให้ดีนะครับ พอเราอัพให้มันพอเริ่มโหดแล้วเราถึงจะมาอัพ ล็อกสตาร์นะครับคุณดู โอเคครับ เห็นไหมครับ ยังรอดอยู่นะฮะ ยังไหวอยู่นะฮะ ไหวอยู่นะ ยังไหวอยู่นะ แฟลช โอเค ถ้าเราถึง wave 15ได้เนี่ย ก็คือเราไม่ต้องคิดอะไรละ แล้วเราก็หาตัว stun ไว้สักตัวหนึ่งครับ นี่ครับ stun ช่วยได้เยอะครับ ช่วยได้เยอะ โอเค wave 13แล้วก็ทำการ นี่ตัวไปครับ เราจะเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆ แล้วก็อัพไปครับ คือถ้าเราผ่าน wave 15โอกาสเราผ่านก็จะเยอะขึ้นนะครับคุณดู คือถ้าตัว slow มีตัวถูกกว่านี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้คาตาคุริก็ได้นะครับ พอไปเนี่ยครับ wave 14ก็อัพไปเลยครับ เห็นไหมครับคนดูมันจะเริ่มมันจะเริ่มไหวละ มันจะเริ่มไหวละ โอเคครับ พอ wave 15ให้เรามาสนใจที่ตัวฟาร์มเงินนะครับ เกมนี้เราต้องใจเย็นอย่างเดียวนะ โอเคครับ เราก็จะฟาร์ม อัพตัวฟาร์มเงินไปทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาที่ตัวฟาร์มเล็ก นะครับ ตัวฟาร์มเล็ก wave 16แล้ว เราก็อัพตัวฟาร์มเงินไปครับ แล้วก็มาตัวฟาร์มเล็ก เห็นไหมครับทุกคน ว่าเริ่มไหวละ คือถ้าทุกคนวางประมาณอย่างผมเนี่ย ก็จะเล่นง่ายขึ้นเลยนะครับ โอเคครับ ใจเย็นนะ นะครับ แนะนำให้วางคาตาคุริสักตัวหนึ่งตรงนี้ก็ได้ พอ wave 17เนี่ยเราจะเก็บ 10,000 ไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะมา อัพตัวนะคนดู เราก็จะมาอัพนะครับ อัพ1ทีครับ แล้วก็ตัวนี้อีก1ทีครับ เพื่อให้วงเนี่ยมันถึง แล้วก็ให้ไปตัวเล็ก1ทีครับ แล้วก็ตัวนี้อีก1ทีครับ โอเค ใจเย็นๆอย่างเดียวนะครับคนดู โอกาสชนะง่ายเพราะว่าตัวธนูเนี่ย ถ้ายิ่งอัพท้ายๆนะครับ คือวงเขาจะค่อนข้างที่จะไกลมากเลยนะครับ หรือถ้าคุณดูกลัวหลุดก็วางคาราคุริตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ให้เป็น combo ก็ได้ครับ ให้เป็น combo ก็ได้ แล้วก็พอ wave นี้นะครับ ให้เราอัพ ตัว อันนี้1ทีครับ แล้วก็มาอัพตัวฟาร์มเงินครับ โอเคเราคือตอนนี้ลอสตาผมตอนนี้ อัพตันแล้วนะครับ ก็เราจะเริ่มเล่นง่ายขึ้นละ ตอนนี้เราต้องให้ความสนใจกับบอสครับ เพราะว่าบอสมาพอดี ถ้าผ่านบอสได้ก็คือจบนะคนดู ชิวๆครับชิวๆชิวๆครับ เมื่อเราผ่านบอสแล้วง่ายขึ้นแล้วพอมาต่อมานะครับ ให้เราอัพตัว ที่เหลือนะครับ ให้มันเป็น 5,000 แล้วเราก็มาให้ความสนใจกับนี้เป็น 2,500 โอเคครับ แล้วเราก็อัพอันนี้ให้มันตัน2ตัวครับ โอเคนะทุกคน ยังไหวอยู่นะครับ โอเคครับ ยังไหวอยู่ครับยังไหวอยู่ คาตาคุริเราจะเก็บไว้อัพตอนท้ายก็ได้นะครับ เพราะว่าจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือที่ผมรีวิวคาตาคุรินะครับ พออัพท้ายน้องก็จะค่อนข้างจะโหดนะครับคนดู ก็เก็บไว้อัพช่วงท้ายก็ได้นะครับ โอเคครับ wave 19เสร็จแล้วเริ่มมาที่20ให้เราทำการไล่อัพเลยนะครับ ไล่อัพ2ตัวครับ แล้วก็มาอัพ บูมาอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็อัพตัวนี้ให้มันเป็น skill นี้ครับ โอเคครับทุกคน เราก็เริ่มไหวแล้ว เรื่อยๆนะครับทุกคน สำหรับผมนะครับ ตัวธนู ชินอนตัวนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเป็น meta raid นะครับทุกคน ถ้าทุกคนจับจังหวะของ raid ถูกนะครับ ก็คือจะมีโอกาสผ่านง่ายกว่าเดิมนะครับ 300% อ่ะคุณดูโอกาสผ่านง่ายกว่าเดิม ครับ ต่อไปนี้เราก็รออัพแค่ชินอนนะครับ ให้มันตันนะครับทุกคน อัพให้ชินอนตันนะครับ นี่ครับ อัพให้มันเป็นพายุลูกศรก็ได้คุณดู เนี่ยครับ ปรับไปเลยครับ โอเค หรือไม่คนดูจะอัพเป็นให้วงกว้างขึ้นก็ได้นะครับ เพื่อที่จะทำให้เล่นง่ายกว่าเดิมนิดนึงนะฮะคุณดู ครับผมจะอัพให้มันเป็นวงกว้างกว่าเดิมนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ตัวสโลก็มีส่วนช่วยนะครับ ก็แนะนำว่าให้หาไว้เลย น่าจะดีที่สุด เอาไหวเมื่อเปล่าไหวหรือเปล่าตัวฮิว ถ้าตัวฮิวผมไม่ไหวก็นั่นแหละครับ ทุกคนผมไม่น่ารอดแล้ว นะครับ เสร็จไปแล้วครับ เวฟ21ให้เราอัพ เป็นวงกว้างก็ได้ครับ มันค่อนข้างที่จะเล่นง่ายกว่าเดิม โอเคครับทุกคน หรือให้กำลังใจผมด้วยทุกคนสุดๆแล้วเล่นผ่านก็คือเล่นง่ายขึ้นแล้วครับ ก็นี่นะครับทุกคนถ้า อัพให้พอเล่นได้ก็คือมันจะ พอผ่านเวฟประมาณ 18 19 ไม่ก็ 20 นะครับ ก็คือเราก็จะเล่นง่ายขึ้นแล้วครับ ก็คือเราก็วัดดวงแค่รออัพ แล้วก็ ดูว่าเราตีทันหรือเปล่า เท่านั้นแล้วคุณดูถ้าคุณดูตีทันก็คือเล่นง่ายเลยโหมดนี้นะครับ แต่แนะนำว่าโซโล่เล่นได้ครับ แต่ว่าเล่นกับเพื่อนที่พอมีตัวอาจจะช่วยง่ายกว่า เอาครับ ผมก็จะมาอัพให้มันเป็น 8,000 เห็นไหมครับทุกคน ว่ามันเล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะด้วยวง ทุกคนดูวงดิ วงคือเล่นง่ายมากเลยนะครับ เนี่ย วงถึงทุกตัวแหละ ต่อไปก็แค่ลุ้นว่าจะรอดหรือว่าจะร่วง แค่นั้นเลยคนดู โอเค ยังไหว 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 ไหวอยู่นะฮะ ไหวอยู่นะฮะ จริงๆก่อนหน้านี้ผมก็เทสมาหลายตาแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะทารุณอยู่นิดนึงนะครับ ผมทดสอบมาหลายแบบแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะยาก ก็ถ้าถึงประมาณเวฟ24แล้ว คุณผู้ชมไม่อยากอัพตัวธนูตันนะครับ ก็สามารถ วางตัวอื่นเป็นตัวจ่าย damage ก็ได้นะครับ แต่ว่าธนูก็ค่อนข้างที่จะคุ้มที่สุดแล้วนะคุณดู เพราะว่าด้วยวงมันไกลอ่ะ แล้วก็ถ้าอัพเนี่ยมันจะทำให้ น้องเนี่ย สามารถตีไวกว่าเดิม คือถามว่าตีไวกว่าเดิมเนี่ยช่วยไหม ผมบอกเลยนะครับว่าช่วยมากๆ โอเคครับ ทุกคนยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ เอาละครับทุกคน wave 25แล้วก็ผมขออนุญาตอัพไปเลยแล้วกัน เพราะเนื่องด้วย มันเล่นง่ายนะครับ แล้วก็ผมอัพคาตาคุริหน่อยก็ได้ครับ เพราะคาตาคุริเนี่ย ให้ skill น้องเนี่ย ช่วยนะครับ skill น้องค่อนข้างที่จะช่วยนะครับ ทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวผมรอดูบอสก่อนนะทุกคน เพราะว่าผมยังไม่เคยลองโซโล่แล้ว ผ่าน เพราะปกติผมก็เล่นกับน้องๆใน stream นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะครับ โอเคครับ ยังไหวอยู่ ยังได้อยู่ ไหวครับ ไหวครับ ไอ้บอสอะทุกคน หูบอสเลือด800,000 ตัวหน้า400,000 ตัวหลัง800,000 ไหวหรือเปล่า น่าจะไหวแหละ ผมว่าผมไหวนะทุกคน ก็ตรงนี้เวฟ25นะครับ ก็ขายไปได้เลย ถ้าทุกคนอยากอัพตัวก็ขายไปได้เลย เนี่ยครับ ถ้าอัพตัวก็ เนี่ยครับ ได้ โอเคครับ ตันแล้ว สุดท้ายก็พึ่งดวงอย่างเดียวครับ คนดูต้องภาวนาขอให้ชนะ คือบอส raid นะครับ ก็จะมี skill นะครับ ก็คือการ stun นะครับ ไม่ให้โจมตีนะทุกคน ก็ถ้าเป็นตัวตีใกล้เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะเล่นยากนิดนึง เพราะว่าถ้าตัวตีใกล้แล้ว damage ไม่พอเนี่ย ก็จะไม่ค่อยคุ้มนะครับ ถ้าอัพไป แต่ถ้าทุกคนใช้ตัวชินอนเนี่ย ผมรับรองเลยครับว่าโอกาสผ่านเยอะแน่นอน เพราะว่าระยะการตีค่อนข้างที่จะไกลมาก และบวกกับด้วย น้องมันอยู่ไกลนะครับ โอกาสโดน skill เนี่ยน้อย น้อยมากเลยนะครับ ก็ตอนนี้ถ้าผ่านตัว มอนฮิลได้ก็โอกาสชนะเยอะเลยแหละ ก็อยากให้ทุกคนไปลองเก็บ มาไว้ใน ID นะครับ ตัวน้องค่อนข้างที่จะ โหดนะ ในตอนนี้คือตัวน้องโหด โหด โหดขึ้นมาเลยนะครับ เพราะเนื่องด้วยแบบ มันแบบว่ามันดีอะทุกคน คือวางตรงกลางแล้ววงน้องมันกว้างอะ คือวงน้องมันกว้างมาก โอเคครับ ถึงบอส mini boss แหละ mini boss ผมว่ายังรอดอยู่ ไหวอยู่ครับ คือถ้าตีให้ตัวนี้ตุยก่อนก็จะมีโอกาสตีตัวนู้นได้นานกว่าเดิมนะครับ ขอให้ตัวนี้แตกตุยก่อนนะครับ ตุยเลย ตุยยัง จะตุยแล้วทุกคน โอเคตุยละ work แล้วครับ ก็คือ มันน้องจะหันมาตีตัวนี้แทนแล้วทุกคน ตัวนี้ก็เดินช้าครับ ผมว่าคุ้มแล้ว เอาละครับทุกคนมาแล้ว เนี่ยทุกคนเห็นปะ skill ของบอสจะโอกาสจะโดนตัวเนี้ยคือน้อยนะครับ เพราะถ้าเรายิ่งวางไกลเนี่ยเนาะ ก็คือ skill มันอาจจะไม่ถึง อีกส่วนหนึ่งนะครับ ทุกคนผ่านแล้วทุกคน ผมว่าผมผ่านแล้ว ไม่น่าจะถึงนะทุกคน ตรงนี้ skill บอส ถึงหรอ อุ๊ยทุกคนถึง นี่ขนาดอยู่ไกลมากยังถึงอะ ถึงไหม ถึงบ้างไม่ถึงบ้างหรอเอาละครับเหลือ300,000แล้วครับคนดู เหลือ300,000แล้วครับ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่นะ ไหวอยู่นะฮะ โอเค ทุกคนเห็นไหม skill บอส แต่ว่าตัวชินอนไม่โดนเลยนะครับ คือตัวชินอนไม่โดนเลยนะครับ ไม่โดนเลยนะ โอเคครับ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ทุกคน ก็เวลาที่ผมทำไปนั่นคือ 18 นาทีนะ แล้วก็ damage 28M แล้วก็ได้ rate charge มา 45 โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการสอน solo raid ใน map Anime Defender ถ้าน้องๆ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับน้องๆ